จากสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้โดยเฉพาะพื้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นพื้นที่น้ำท่วมทั้งเมืองขณะที่หลายฝ่ายระดมกำลังไปช่วยแต่บางพื้นที่ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปหรือยังเข้าไปไม่ถึงและยังคงมีผู้ประสบภัยอีกจำนวนมากที่รอการช่วยเหลือหลายชีวิตไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาถูกชาวบ้านใช้อาวุธปืนยิงไล่ขณะขับเจ็ตสกีเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ยังติดค้างอยู่ในบ้านต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยผู้เสียหายก็ได้ออกมาโพสต์เล่าเหตุการณ์ผ่านโซเชียลมีเดียระบุว่าไม่ได้มีเจตนาละเลยการช่วยเหลือแต่กำลังประสบปัญหาเรื่องทรัพยากรที่มีจำกัดเช่นข้าวกล่อง300กล่องที่สามารถแจกได้เพียงไม่กี่จุดพร้อมกับเผยว่าระหว่างปฏิบัติภารกิจกลับถูกยิงตามหลังถึง3นัดทำให้ต้องยุติภารกิจและนำเรือกลับทันทีพร้อมทั้งกล่าวขอโทษประชาชนที่รอความช่วยเหลือ
มันไม่ใช่อ่ะมันยิงปืนใส่เงี้ย
ลงไปเลยพี่ลงไปเลย ดูก่อนนะดูก่อนดูก่อน
คือผมเข้าใจเขาว่าพยายามบอกให้ช่วย แต่ปัญหามันจอดไม่ได้บางจุดจอดไม่ได้แล้วเยี่ยนเรืออะไรกลับไม่รู้ แต่คือเข้าใจอ่ะแต่ว่ามันจอดไม่ได้อ่ะ
โอ้ยิงปืนใส่เงี้ย
ต่อมาสมาคมกู้ภัยสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าวันนี้ทีมเรายกเลิกภารกิจเนื่องจากว่าชาวบ้านยิงปืนใส่เรือกว่า 20 นัดตอนนี้ระดับน้ำลดลงแล้วรถสูงสามารถเข้าไปได้บางจุดยังต้องใช้เรือเข้าไปยังมีผู้ป่วยกับเด็กที่ยังไม่มีนมกับยารักษาโรคและส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับอาหารเราพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดแต่ชาวบ้านยิงปืนใส่เรือที่ส่งอาหารทำให้เราไม่ปลอดภัยจึงขอยกเลิกภารกิจในวันนี้เท่านี้ขอโทษพี่น้องหาดใหญ่ด้วยนะครับเราทำเต็มที่แล้วครับ
ตอนนี้ ทีมของเรานะครับปักหลักที่สะพานคลองร.1นะครับซึ่งเป็นเขตรับผิดชอบของเทศบาล ควนลังนะครับเราออกไปปฏิบัติภารกิจตั้งแต่ตอนเช้านะครับก็ยังมีจุดที่ ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับมีผู้ป่วยติดเตียง มีสัตว์เลี้ยงนะครับมีเด็กทารกนะครับแล้วก็มีเคสดำอีกเยอะครับที่ยังไม่ได้รับการจัดการนะครับ ช่วงเย็น ช่วง 17 นาฬิกาครับเราได้ยินเสียงปืน ประมาณ2 แม็กนะครับ จากจุดที่กู้ภัยทีมเราครับได้นำเรือเข้าไปแจกข้าวให้ผู้ประสบภัย เราก็ทำการบินโดรนแล้วก็เข้าไปประกาศประชาสัมพันธ์ให้เขาหยุดยิงนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ประมาณ 20:30 น.ครับก็ได้ยิงอีก4นัดนะครับ ทำให้หัวหน้าทีมนะครับ สั่งการยกเลิกภารกิจ แล้วก็ เก็บของนะครับกลับที่ตั้งทันทีครับ
ขณะที่กลุ่มจิตอาสาโทนบางแคเซียนพระรุ่นใหญ่มูลนิธิสยามนนทบุรีถูกมือมืดใช้ปืนยิงไล่หลัง 2-3 นัดหลังเข้าไปช่วยอพยพผู้ประสบภัยน้ำท่วมออกจากพื้นที่หลังถูกยิงไล่หลังโทนบางแคจึงได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปพูดคุยกับผู้ก่อเหตุจึงได้มีการขอโทษกันเรียบร้อยอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ก็หวั่นเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกจึงประกาศยกเลิกภารกิจช่วยผู้ประสบภัยในพื้นที่บางแฟบคลองวาดเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้านโทนบางแคก็ได้เล่าว่าตนเองได้เดินทางมาจากกทมตั้งแต่วันที่ 24 ที่ผ่านมาพอรุ่งเช้าอีกวันจึงเข้าไปช่วยผู้อพยพผู้ประสบภัยได้นับร้อยคนแต่ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งยิงปืนใส่ทีมของตนเองที่เข้าไปช่วยผู้ประสบภัยโดยตอนนั้นในเรือก็มีเด็กอยู่ด้วยตนเข้าใจว่าผู้ประสบภัยว่าเวลาเรือแล่นเร็วเพราะต้องฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวจึงทำให้เกิดขึ้นไปปะทะกับบ้านหลังต่างๆที่กำลังถูกน้ำท่วมจึงเชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเกิดอาการเครียดหลังจากนั้นก็ได้ประสานงานกับผู้นำชุมชนให้เข้าไปเคลียร์ซึ่งมีการขอโทษจนเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
วันนี้แหละครับโดนเองเลยผมโดนเองเลยโดนหน้าต่อหน้าเลยทีมผมเองเลย แต่ตำรวจน้ำเข้าไปเคลียร์แล้วนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านกำนัน เข้าไปเคลียร์เขาบอกว่าคนที่ เนี่ยเขา สติเขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเหมือนเขาก็ขอความช่วยเหลือแล้วก็แบบ บ้านเขาอยู่ข้างหน้าครับก็อยู่กลางซอยเนี่ย ทุกคนก็บอกว่าได้ครับเดี๋ยวออกมานะครับมันหลายๆครั้งเข้าเขาก็เลยแบบ น่าจะมีอารมณ์โกรธแล้วเนาะ มีอารมณ์โกรธ ก็อาจจะแบบ เหมือนระบายอารมณ์แต่ว่าผมว่าก็มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะ ก็ผมว่าแค่ ผมว่าน่าจะ เอาผมว่า ผมบวชแบบไอ้นี่นะครับ แบบพูดแบบโลกสวยหน่อยนะเขาอาจจะเครียดอะไรเงี้ยครับอาจจะเครียดนะครับ ก็ผมเห็นเขายิงต่อหน้าผมเลยน้ำกระจายเลยครับ นี่แหละครับก็เขาอาจจะเครียดนะครับ
<laughs> ต่อมาเพจ Army Military Force ก็ได้มีการโพสต์คลิปเจ้าหน้าที่กู้ภัยเล่านาทีระทึกโดนชาวบ้านชักปืนยิงใส่ โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้เล่าว่าขณะที่ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านบางแฟบพัฒนาอำเภอหาดใหญ่ โดยระหว่างนั้นชาวบ้านก็ตะโกนอยากได้ข้าว แต่ตนก็บอกว่าไม่มีครับพี่ ผมขอไปข้างหน้าเพื่อที่จะรับคนป่วย ทำให้ชาวบ้านคนนั้นเกิดความโมโหยิงสวนเข้ามาหนึ่งนัดทันทีแบบไม่ได้ยิงขึ้นฟ้า โดยกระสุนเฉี่ยวเพื่อนกู้ภัยอีกคนหนึ่งทำให้รู้สึกเสียกำลังใจอย่างมาก ทั้งที่เดินทางมาไกลจากจังหวัดนครราชสีมาถึง 1,700 กิโลเมตร
นี่เขาจะยิงงั้นเขาพูดอะไร
เขาเหมือนตะโกนมาเนี่ยพี่เพราะว่าคือเขาอยากได้ข้าวแล้ว
อ่า
ผมไม่มี
ครับ
ผมเลยบอกว่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมขอไปข้างหน้าก่อนผมจะไปรับคนป่วย
อ่า
เหมือนเขาแบบทำท่าทางไม่พอใจพี่เขา
อ่าเข้าใจพี่
ชักปืนออกมายิง
โอ้โห
นัดหนึ่ง
แล้วไม่อ๋อนัดหนึ่ง
ใช่พี่นัดเดียว
แล้วพี่ไปกับใครไปกับเพื่อน
ไปกับกลุ่ม631ไงพี่
31 แล้ว
ใช่
กระสุนน่ะมันเฉียดหูเพื่อนเพื่อนพี่ไปใช่ไหม
ยิงแบบไม่ได้ยิงขึ้นฟ้าพี่แบบยิงจ่อหลัง
อ๋อเออเข้าใจโอ้เหี้ย
ใช่ครับ
โอ้โหคือยิงจ่อเลยนะ โอ้โห
แต่ที่ไม่โดน
แล้วถ้าโดนนะเอ้ยพี่อุตส่าห์มาช่วยอ่ะ
ใช่
โคตรเชี่ยเลย
คือแบบเสียกำลังใจมาก
เสีย กำลังใจมากพี่ผมเข้าใจเลยเนี่ย โอ้แล้วนี่เขตตรงไหนนะพี่ที่พี่ไปอ่ะ
อะไรนะครับ
ที่พี่ไปเขตไหนนะ
บางแคบครับ
บางแฟบโอเคโอเค โอ้ยพี่อุตส่าห์มาจากที่ไหนนะพี่
โคราชพี่โคราช
โคราชไอ้สัตว์เอ้ย
นครราชสีมาพี่
มารับ
1,700 โลพี่มาถึง
1,700 โลเพื่อมาช่วยที่นี่โดนกระสุนไปโอ้โห ครับผมมากพี่
ครับผม
นอกจากนี้เพจ Army Military Force ก็ยังมีการโพสต์คลิปเหตุการณ์ของชาวบ้านที่มีการตะโกนด่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยระหว่างปฏิบัติหน้าที่ที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยเหตุเกิดในช่วงของวันที่ 26 พฤศจิกายน 1 ทุ่มเมื่อคืนวาน พวกชาวบ้านกลุ่มประสบภัยเขต 8 หาดใหญ่ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่กรีดร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็มีบางคนตะโกนด่าทอเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่กำลังดำเนินการเข้าไปช่วยเหลือว่าพวกกูอยู่กันได้ในขณะที่ผู้ประสบภัยกลุ่มอื่นๆยังต้องการความช่วยเหลือทั้งอาหารน้ำและการอพยพดูน้อยลง ล่าสุดเพจ Facebook ตชด. 437 สะเดาได้มีการโพสต์ภาพตำรวจตระเวนชายแดน 6 นายพร้อมกับอาวุธครบมือขณะที่นั่งเรือยางเพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนชาวหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในพื้นที่เขต 8 ในวันนี้ทั้งนี้หลังจากที่เกิดเหตุน้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่หาดใหญ่ก็ส่งผลทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นวงกว้างเจ้าหน้าที่ต่างระดมกำลังเข้าช่วยเหลือแต่ก็ต้องเจออุปสรรคมากมายทั้งกระแสน้ำที่สูงขึ้น 2-3 เมตรถูกตัดน้ำตัดไฟที่สำคัญยังมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นโดยเฉพาะเหตุยิงไล่หลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยและจิตอาสาที่เข้าช่วยเหลือชาวบ้านและดักตีเรือที่แล่นผ่านโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่เขต 8 หาดใหญ่ทำให้หลายคนให้ความสนใจในพื้นที่เขต 8 หาดใหญ่ซึ่งเวลาต่อมาทางเพจก็ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าขออภัยครับภาพสร้างจาก AI ไม่ใช่ภาพจริงนี่คือภาพจริงก่อนที่จะทำเป็น AI ครับตชด.เข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกราบขออภัยครับที่ทำให้เกิดการเข้าใจครับ